ครับผมอันนี้ผมมุดเข้ามานะครับผม อันเนี้ยมันจะเป็นบ้านลักษณะว่าเขาไม่ได้วางระบบท่อไว้นะฮะ ไม่ได้วางระบบแบบอัดน้ำยา แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยนะผมจะบอกไว้ก่อนว่าราคานะต้องหลักสิบล้านนะครับผม แต่เขาทำช่องมุดเอาไว้ไงผมก็เลยต้องมุดเข้าไป เนี่ยมุดเข้าไปแล้วไปเจอแบบเนี้ยครับผม เห็นไหมฮะทางปวกบานเลยครับผมเนี่ยขนาดบ้านหลังละ หลายสิบล้านเลยก็ได้ครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่ถ้ำเขาย้อยนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นทางปวกย้อยย้อยลงมานะครับผม เนี่ยระหว่างแนวคานกับพื้นแผ่นสำเร็จที่เขาวางไว้นะครับผม เห็นไหมฮะ ปวกมันจะทำทาง เราเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นหรอกว่ามันมีช่องขึ้นไปข้างบนได้ ปลวกสามารถเจาะ เข้าไปกินเฟอร์นิเจอร์ built-in ข้างบนได้เลยเนี่ยคุณลูกค้าดูนะ เนี่ยผมจะใช้สเปรย์แบบเนี้ยปรับเครื่องอัดแรงๆนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำยาเข้มข้น เนี่ยฉีดกันแบบนี้เลย อันเนี้ยมุดจริงทำจริงฉีดจริงนะครับคุณลูกค้า อันเนี้ยผมเข้ามาอยู่ด้านในเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังใหญ่มาก เนี่ยเราจะมุดเข้ามาอยู่ด้านในก่อนฮะ แล้วเราก็ใช้วิธีเนี่ยฉีดสเปรย์แบบเนี้ยถอยหลังออกมาเรื่อยเรื่อยๆทีละห้องทีละล็อกทีละล็อกนะครับ เนี่ยถ้าไม่ทำแบบนี้นะเอาไม่อยู่หรอกครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นทางปลวกไหม เนี่ยมันเข้าไปแทรกอยู่ระหว่างคานกับไอ้แผ่นพื้นสำเร็จอะที่เขาเขาปูไว้นะครับผม เนี่ยเยอะมากครับคุณลูกค้าครับ เนี่ยต้องมุดเข้าไปฉีดแบบนี้เลย แต่ถ้าบ้านยกพื้นสูงแบบนี้นะครับทำช่องปิดเปิดเอาไว้ดีกว่า ดีกว่า ที่เขาวางระบบท่อไว้อีกครับผม แบบนี้เราสามารถมุดเข้าไปฉีดได้ถึงรังปลวก ฉีดสเปรย์ได้ทั่วเลย แต่บ้านที่เขาทำวางระบบเอาไว้แล้วเขามีหัวออกไว้อัดอ่ะ บางครั้งเราไม่รู้หรอกว่ายามันมันจะกระจายทั่วพื้นบริเวณหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมคุณลูกค้าครับดูเนาะ